สวัสดีครับชื่อนัทครับผม
Not with others.
มาตอน24ไม่ออกเลย
24มาน่าจะเอวนะ
แล้วคือจับอย่างนี้ก็ตัวหุ้น
ครับ คือที่ใส่ตัวนี้นะ
Not with PP.
เว้นนิดนึงก่อนเราค่อยขอก่อน
ฝากคุยด้วย ฝากคุยด้วยเลย ฝากคุยด้วยเลย
คือพีจะมีความจำ detail เครื่องดื่มของแต่ละคนได้ซึ่งน่ารักจำของพี่เฟิร์นได้อะไรเงี้ยจำเขาจะมีความ take care อะไรอย่างเงี้ยอย่าง เหมือนเขาจะเป็นคนที่ เห็นทุกอย่าง ชัดกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย
ดูเป็นคน caring เนาะ
ใช่ใช่ครับและเรื่องนึงก็คือมันชอบแกล้งผม
เขาจีบสัตว์หน้า ใช่ใช่
เดี๋ยวเราชอบให้เขาแกล้งหรือเปล่า
ผมพยายามหนีนะครับผมหนีไม่พ้น
ผมจะ
มึงเลิกจับต้องกูได้
ว่า
ผมก็ไม่เคยจนผมมากองนี้แหละครับ
อ๋อ
ฉากที่อยู่กับพี่ชาย พี่ชอบฉากที่อยู่กับพี่ชายเพราะว่าชอบโกหุ้นอยู่แล้วด้วย
ทำไม่ไหว ความเซ็กซี่ของหนูอ่ะ